ดำเนินโครงการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ห้า แล้วล่ะค่ะสำหรับโครงการดีๆนะคะส่งความรู้สร้างความสุขที่ดำเนินงานโดยอมรินทร์กรุ๊ปโดยบริษัทอมรินทร์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนและบริษัทอมรินทร์บุ๊คเซ็นเตอร์จำกัดด้วยการสนับสนุนจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระทรวงศึกษาธิการเพื่อปลูกฝังสร้างนิสัยรักการอ่านให้แก่เยาวชนไทยในโรงเรียน สองร้อยหกสิบเอ็ด แห่งจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศพร้อมทั้งส่งมอบชั้นวางนะคะพร้อมหนังสือ สิบ หมวดความรู้ให้แก่โรงเรียนต่างๆที่เข้าร่วมโครงการแล้วกว่า สองแสนแปดหมื่นห้าพัน เล่มและมีนักเรียนเข้าชมรมรักการอ่านนะคะกว่า สองหมื่นแปดพัน คนซึ่งไม่เพียงสร้างให้เยาวชนไทยนะคะเป็นผู้รักการอ่านแต่ยังส่งเสริมให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดีขึ้นและคุณครูผู้รับผิดชอบโครงการนะคะเพิ่มวิทยาฐานะของตนเองจากการลงมือปฏิบัติงานจริงกับผู้เรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมโดยได้จัดงานแถลงข่าวความสำเร็จของโครงการนะคะโดยมีดร.ภูริวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานวิชาการและมาตรฐานการศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการให้เกียรติเป็นประธานในงานณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
โครงการของเรานะครับในปีนี้เนี่ยเราก็มีจุดเด่นในหลาย ๆ เรื่องที่เราจะต้องต่อยอดนะครับ นอกจากที่จะส่งเสริมสนับสนุน เรียกว่าเป็นทรัพยากรสำคัญด้านการอ่านก็คือหนังสือแล้วเนี่ยก็ในส่วนของการส่งเสริมทางด้านกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการอ่านการสรุปความ แล้วก็กิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็อยากจะให้นักเรียนแล้วก็คุณครูเนี่ยเราเข้ามาร่วมกิจกรรมให้มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีกิจกรรมที่หลากหลายด้านต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เด็กๆน้องๆของเราเนี่ยมีความสนใจที่จะเข้าร่วมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากปลูกฝังให้กับนักเรียนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคตก็คือนิสัยรักการอ่านนะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้การอ่านเป็นประตูที่สำคัญในการที่จะเปิดไปสู่โลกความรู้ แล้วก็โลกที่อยากจะเรียนรู้ในหลาย ๆ มิตินะครับ ทั้งที่อยู่ในความสนใจ แล้วก็เป็นสถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่าง ๆ ที่เขาอยากจะสนใจทั้งการเรียนทั้งเรื่องของสาระความรู้บันเทิงอะไรต่าง ๆ นะครับ ที่เขามีความสนใจมากยิ่งขึ้นครับแล้วจริง ๆ แล้ว ทางกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับแล้วก็มีความร่วมมือกับหน่วยงานในหลาย ๆ ส่วนในการขับเคลื่อนกิจกรรมให้ทั้งเด็กและเยาวชนรวมไปจนถึงผู้ปกครองเนี่ยได้มีการส่งเสริมเรื่องการอ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสืออ่านนิทานก่อนนอนกับเด็กปฐมวัยหรือว่าเด็กเล็ก ๆ นะครับที่เข้ามาอยู่กับ กระทรวงศึกษาธิการเรา เรามีกิจกรรมในการที่จะ ช่วยสนับสนุนหนังสืออย่างโครงการที่เราทำร่วมกับทางอมรินทร์ในในครั้งนี้นะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่น ๆ ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในกระทรวงศึกษาธิการทำเองก็คือเรามีกิจกรรม A Book a Week ให้ส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ เลือกหนังสือหรือเลือกเอกสารต่างๆนะครับที่ตัวเองสนใจแล้วก็จัดกิจกรรมในการที่จะอ่านแล้วก็สรุปความบันทึกความให้อ่านเอาเรื่องได้ อย่างลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจในเนื้อหาบริบทต่างๆเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและการต่อยอดอันนี้ครับแล้วก็มีการดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องและก็ส่งเสริมความร่วมมือกับทุกๆภาคส่วนครับที่เข้ามาช่วยเหลือเราครับครับจริงๆแล้วเนี่ยของโครงการที่เราได้ทำมาในตลอดระยะเวลาห้าปีเนี่ยก็กระจายค่อนข้างจะ ไปทั่วประเทศแต่ว่าด้วยจำนวนของโรงเรียนในสพฐเองเนี่ยก็มีค่อนข้างที่จะมากนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีสมาชิกอยู่ในแล้วประมาณเกือบ สามแสน คนทีนี้ในส่วนอื่นเนี่ยที่คิดว่าก็คงจะมีการสร้างเครือข่ายแล้วก็สร้าง network ในโรงเรียนทั้งสองร้อยหกสิบเอ็ดโรงเรียนเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมองดูในช่องทางหรือโอกาสอื่นที่เราจะหา partner แล้วก็ช่วยกันสนับสนุนมาในหลายๆแรงเพื่อที่จะทำให้โรงเรียนกว่า สองหมื่นเก้าพัน กว่าโรงเรียนนี้อยู่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเราเองเนี่ยได้รับโอกาสดีๆเช่นนี้เช่นเดียวกันครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของโครงการนะคะ ส่งความรู้สร้างความสุข รวมทั้งภาพกิจกรรมจากโครงการนะคะ บทความและเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการอ่าน ได้ที่เว็บไซต์นะคะ ในอิน ดอท คอม ได้เลยนะคะ